ผมได้ยินอยู่เยอะนะครับ บอกว่าคนจีนเนี่ยหอบเสื่อผืนหมอนใบมาอยู่ในเมืองไทย แล้วที่ได้เป็นเจ้าสัว ที่ได้เป็นคนประสบความสำเร็จเพราะความขยัน
คนจีนโพ้นทะเลนี่ต่างกับคนจีนทั่วไปในประเทศจีนเขาจะรู้จักดินแดนแถบนี้นี่ไม่ใช่เพิ่งมารู้จักนะมันสั่งสมกันมา
อืม
เป็นเวลาเป็นพันๆปีแล้ว
วัฒนธรรมจีนที่แผ่นดินใหญ่จีนจริงๆเนี่ยเอาเข้าจริงไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจ สมมติถ้าเราเรียกว่าวัฒนธรรมพ่อค้าแบบอาเหลียงนะ
อืม
ผมถึงวัฒนธรรมจีนที่เมืองจีนเนี่ยไปนั่ง
อาเหลียงลอดลายมังกร
อาเหลียงลอดลายมังกร
อ่า
ถ้าไปนั่งไล่เปิดดูนี่นะฮะบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญเป็นตัวละครเอกในพงศาวดารจีนเนี่ย นักปราชญ์ราชบัณฑิตสอบจอหงวนขุนนางนักรบ การที่จะให้ความสำคัญกับพ่อค้ากับการค้ากับความพยายามด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมจีนนะแต่เป็นจีนโพ้นทะเล มาอยู่ในต่างแผ่นดินผมไม่มีที่ถอย ไม่มีที่ถอยแปลว่า innovative มากกว่ากล้าริเริ่มมากกว่ากล้าเสี่ยงมากกว่า
อืม
แล้วในแง่นี้ที่บอกว่าเมืองไทย provide โอกาส network นะคือเครือข่ายของความรู้จักในหมู่คนแต้จิ๋วนะฮะหรือว่าในหมู่คน พูดภาษาเดียวกันเนี่ย organization นะการจัดระบบองค์การขึ้นมาจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นสมาคมก็แล้วแต่ แล้วก็ความสามารถที่จะพลิกแพลงใช้สิ่งเหล่านี้เลยเรียกว่า know how เพราะอันนี้แหละฮะที่ติดมานอกจากเสื่อผืนหมอนใบนะ
อืม
การที่รวมตัวรู้มาจากความว้าเหวความไม่มั่นใจว่าเราเป็นคนต่างประเทศเราพูดภาษาเดียวกันคิดถึงบ้านก็พูดคิดว่าคุยเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นความสนิทสนมมันก็เกิดขึ้นนะครับ
หัวอกเดียวกัน
กากี่นังคำนี้ดูจะเป็นคำพูดติดปากของคนแต้จิ๋วเมื่อมาเจอหน้ากันแรกเริ่มเดิมทีกากี่นังนั้นอาจหมายเอาเฉพาะคนที่ร่วมแซ่ร่วมสายสกุลร่วมตระกูลกันแต่เมื่อชาวจีนแต้จิ๋วอพยพข้ามน้ำข้ามทะเลไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นหันไปทางไหนก็มีแต่คนแปลกหน้าการได้เจอชาวจีนแต้จิ๋วด้วยกันนับเป็นเรื่องอันน่ายินดีขอแค่พูดภาษาแต้จิ๋วด้วยกันก็นับเป็นกากี่นังทั้งสิ้น
มันเหมือนตะแกรงที่ล่อนออกมาแล้ว คือคนคนนั้นเนี่ยมีความกล้าเป็นพิเศษเหนือ ทั่วๆไปในประเทศนั้น ไม่ว่าคนไทยจะไปอยู่ LA ก็ดี หรือคนไทยคนจีนจะไปอยู่ประเทศไทยก็ดี
ใช่
เป็นคนที่ไม่ได้ธรรมดาเหมือนคนอื่นกล้าเป็นพิเศษ
ถ้าเผื่อว่าไม่มีความสามารถนะครับก็ไม่มีความต้องการไปต่างประเทศนะฮะ
อืม
เวลานี้ มาเครื่องบินก็ถูกนะฮะไปไหนเที่ยวไหนก็ถูกแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าสมัยหลายสิบปีก่อนนะครับอย่างผมตอนนั้นไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศที่สวิตเซอร์แลนด์ ตอน 1950 นะฮะ
ครับ
โอ้ยต้องมาส่งตั้งแต่ตีสี่
อืม
เดินทางมาเครื่องบินใบพัดเดียวนะฮะ
ใบพัด
3-4 วันกว่าจะถึงสวิตเซอร์แลนด์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การไปก็เหมือนตายจากเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าไม่เก่งจริงก็ไม่กล้าไป
อืมครับ
นะครับเพราะไหนๆก็ไปถึงนั่นนะฮะปกติผมเรียนหนังสือเมืองไทยก็ไม่เก่งทำไมไปถึงที่นั่นนะต้องสู้ตายเรียนเพราะว่า
อืม
ไปถึงนั่นต้องต่อสู้แล้วนั้นก็ว้าเหวก็ทำให้เราขยันขึ้นก็ต้องไปแข่งขันกับชาวต่างประเทศนี่ก็ทำให้คนเราเนี่ยขยัน
ครับ
สนิทสนมสามัคคีทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจาก มาภาวะของ สถานการณ์มากกว่า
เห็นด้วยไหมครับที่เขาเลยบอกว่าเจียรวนนท์เนี่ย <laughs> พี่น้องค่อนข้างที่จะเกาะกันได้ดีด้วย
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปต่างประเทศหรืออะไรแล้วก็จะ สามัคคีกันนะฮะผมก็คิดว่ามันมีเหตุผล ซึ่งกันและกัน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่าสายเลือดเนี่ย บางทีนี่มันเกี่ยวข้องกันมาก นะอย่างของพวกเราพี่น้องเนี่ยเราไม่เคยคิดแข่งแย่งกัน นะเรานับถือ seniority คือเป็นพี่ แม้กระทั่งวันเดียว นะไม่ใช่ท้องเดียวกันอย่างคุณ พี่ธนินเนี่ยกับผมเนี่ยก็ลูกพี่ลูกน้อง
ครับ
แก่กว่าผมเนี่ย3 เดือน
ครับ
ผมทุกคำต้องเรียกเป็นพี่ธนิน
ที่เขาเรียก Family Connection อย่างเรื่อง Chinese Organization อย่างเนี้ยนะ ในความหมายรวมทั้ง kinship เนี่ยเป็นจุดที่แข็งที่สุดของประเทศจีน จีนภาคเหนือภาคอื่นอะไรยังไม่แข็งเท่าตรงนั้น
แล้วบังเอิญไปอยู่ต่างแดนด้วยเลยยิ่งเกาะ
ยิ่งไปกันใหญ่ครับยิ่งเหนียวแล้วก็ความเหนียวแน่นของคนจีนทางภาคใต้ของประเทศจีนนะ
ครับ
ที่อยู่ทั่วโลกปัจจุบันเนี่ยไอ้จุดนี้แหละที่ทำให้ความเป็นจีนแข็งกว่าดีไม่ดีผมว่าแข็งกว่าในประเทศจีนได้อีกบางยุคบางสมัย
เมื่อมันจะต้องตายดาบหน้าในบ้านเมืองคนอื่น อะไรที่ ฉวยได้ก็ต้องเอา อะไรที่ถ้าขอพูดกันตรงๆนี่ไม่ได้พูดถึงตระกูลไหนนะครับ อะไรที่ยัดเงินได้ก็ต้องเอาอะไรที่วิธีทางใดก็ต้องทำได้ก็ต้องทำเพราะว่าไม่ใช่บ้านเราแต่ว่าเราจะต้องอยู่รอดให้ได้ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเหตุการณ์เช่นนั้นก็มี
เรียกว่าจ่ายใต้โต๊ะหยอดน้ำมัน คอร์รัปชันอะไรต่างๆนานานะฮะ มันก็เกิดจากเหตุการณ์ครับมันไม่ใช่มาจาก เรียกว่า มาจากผู้คนจีนหรือคนไทยนะฮะฝรั่งก็มีไม่ใช่ไม่มีญี่ปุ่นนี่ไปกันใหญ่
เพราะต้องอาศัยการวิ่งเต้นเส้นสายช่วยด้วยกันแทบทั้งนั้น จากเจ้าสัวแต่งสำเภาค้าขาย ดูแลการค้าของราชสำนักในสมัยอยุธยา สืบต่อมาถึงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เจ้าสัวกลุ่มแรกๆ เติบโตมาภายใต้การอุปถัมภ์ของราชสำนัก และระบบเจ้าภาษีนายอากรในการค้าผูกขาด ต่อจนเมื่อสยามต้องลงนามสนธิสัญญาเบาริ่ง สยามก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบการค้าเสรี บทบาทและการทำธุรกิจของเจ้าสัวก็เปลี่ยนไป
คนจีนที่มาอยู่ด้วยความขยันขันแข็งรวมตัว แล้วก็สร้างตัวแบบสุจริตก็มี
ครับผม
แต่อีกแบบหนึ่งที่ไม่ถึงกับสุจริตแต่ก็ไม่ถึงกับทุจริตแต่เกาะไปกับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเพราะอาจารย์บอกว่าในขณะที่คนจีนมาทางการเมืองก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยร่มเงาของ อำนาจ ไม่ว่าในยุคไหนก็ตามร่มเงาของอำนาจนั้นคือใครอย่างไรเนี่ยที่จะต้องเกาะร่มเงาแล้วแบ่งผลประโยชน์กันมีไหมครับ
มีครับสมัย เจ้าพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนักธุรกิจจีนที่มีช่องทางในการ ประสานผลประโยชน์กับนักการเมืองหรือนายทหารการเมืองในขณะนั้นก็จะประสานผลประโยชน์กันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการเติบโต ของกลุ่มราชครู
อืม
ซึ่งขณะนั้นก็อยู่ภายใต้การยุคของพลตำรวจเอกเผ่าศรียนนท์นะครับ จะประสานผลประโยชน์กับกลุ่มอย่างกลุ่มเอเชียทัศน์
อืม
กลุ่มธนาคารกรุงเทพนะครับ สมัยนั้น ก็ผนึกกำลังกัน หรือแม้กระทั่งการเติบโตของผมว่าคงไม่ใช่เป็นของเสียหายอะไรนะครับการเติบโตของธนาคารกสิกรไทย
อืม
ก็เติบโตมาจากการที่เข้าไปผูกขาดในธุรกิจบริษัทไทยนิยมผ่านคว้านี่แหละนะครับในการทำธุรกิจผูกขาด
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน
ที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าครับตรงนั้น
ไม่ครับตอนนั้นเป็นผูกขาดสำหรับส่งสินค้าสำคัญสำคัญของรัฐบาลไทยในยามสงครามปลายสงครามหลังสงครามให้กับบริษัทจังหวัดพาณิชย์ในการคล้ายๆเป็นเถาปัว
อืม ครับ
ไทยนิยมเป็นเถาปัวผูกขาดค้าเข้าค้าใต้ค้าน้ำมันก๊าซอะไรแล้วก็ส่งไปให้หยี่ปัวในต่างจังหวัดจังหวัดพาณิชย์จังหวัดพาณิชย์ก็ดิสทริบิวต์ไว้กัน
ตกลงที่ได้ดีเพราะว่าไปผูกพันกับอำนาจ
สารพัด แน่นอน
ของการเมืองก็
มีในขณะเดียวพอการเมืองเปลี่ยนขั้วกลุ่มอื่นมันก็เติบโตขึ้นมาอีก
มีนะครับ อยู่ไม่ได้มีไหมครับในที่สุดก็ต้องไปที่อื่น
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้บางครั้งบางคราวก็มี เพราะว่ามันเป็นภัยการเมืองซึ่งผมคิดว่าคุณอนันต์ก็คงเข้าใจผมยกตัวอย่างอย่างคุณชินโสวรรณพาณิชย์เนี่ยตังเปียชิงแบบนี้สมัยจอมพลสฤษดิ์ท่านอยู่ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ท่านต้องไปอยู่ที่ ฮ่องกง
อืมครับ
control ธนาคารกรุงเทพผ่านทางสื่อสารสมัยก่อน แล้วก็คุณบุญชูเป็นคนคุมแบงก์
ครับ ครับ
การที่อิงกับการเมืองไทยในอดีตมันจะเกิดขึ้นลงอย่างนี้ตลอดมาแต่ว่ายิ่งบ้านเมืองยิ่งเจริญเศรษฐกิจไทยถูก
อืม
integrate เข้าเศรษฐกิจโลกมากขึ้นผมเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆจางลงไปเรื่อยครับผม
ค่อยๆหมดไปนะครับแต่ในอดีตมีนะครับ
แน่นอน
ต่อไปนี้ พ่อค้าก็ไม่ใช่ว่าไปอิงผู้มีอำนาจไหน
ครับทีนี้
พ่อค้าจะมีบทบาทในประชาธิปไตยโดยการที่ว่าไม่ต้องไปว่าสนับสนุนทุกพรรคแบบให้อ้างยี่
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ทีเดียวเลยฮะว่าผมชอบพรรคนี้ผมชอบพรรคนี้ผมสนับสนุนพรรคนี้